ยังอยู่กับบรรยากาศของการประกวดเวทีขาอ่อนนะครับ แต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งไฮไลท์ซึ่ง ประชาชนทั่วโลกเนี่ยจับตามองไม่แพ้กับการประกวดเลยทีเดียว
อืม
น้องตอรู้ไหมว่าอะไร
จริงๆ ให้เราคิดนะนอกจากจะดูสาวสวยที่มาเดินอยู่บนเวทีแล้วไฮไลท์น่าจะเป็นชุดประจำชาติใช่ไหมคะพี่พุทธ
อืม ครับ ถูกต้องนะครับวันนี้นะฮะเราก็เลยถือโอกาสนะครับรวบรวมชุดประจำชาติไทยนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับว่ามีวิวัฒนาการยังไงบ้างนะครับจะสวยงามขนาดไหนเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
อืม
ชุดประจำชาติถือว่าเป็นสีสันประจำการประกวดนางงามจักรวาลที่เหล่าสาวงามจากทั่วทุกมุมโลกจะขน costume สวยงามอลังการมาประชันกันแบบไม่มีใครยอมใครซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าแต่ละปีชุดประจำชาติของเราโดดเด่นไม่แพ้ใครเหมือนกันนะจ๊ะดูได้จากสถิติการคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมที่ประเทศไทยสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ถึง5ครั้งถือว่าเป็นอันดับ2ของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะเป็นรองเพียงแค่ประเทศโคลอมเบียประเทศเดียวเท่านั้นค่ะนอกจากนี้ในบางปีถึงแม้ว่าจะไม่ได้รางวัลชนะเลิศแต่ก็สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศมาให้คนไทยได้ชื่นชมหลายครั้งเหมือนกันนะคะเรามาขยายเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในปี 1960 แสงเดือนแม้นวงก็พาชุดนางละครแสนงดงามคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาครองได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่สาวไทยส่งสาวงามเข้าประกวดเวทีนี้มาค่ะหลังจากนั้นกาลเวลาก็ผ่านพ้นไปกว่า 18 ปีประเทศของเราก็กลับมาคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมได้เป็นครั้งที่ 2 สวมใส่โดยสาวน้อยยิ้มหวานพรทิพย์นาคฮิรันกนกเป็นชุดไทยประยุกต์ที่ดัดแปลงมาจากชุดฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ ในปีต่อมาตัวแทนสาวงามจากไทยยลดารองหานามที่สวมชุดไทยประยุกต์ที่ตัวเสื้อดัดแปลงมาจากชุดมโนราก็คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครองได้ค่ะจากนั้นในปี 1992 ที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการประกวดนางงามจักรวาลเป็นครั้งแรกสาวงามตัวแทนจากประเทศไทยคือออนอนงปัญญาวงศ์ที่มาในชุดไทยประยุกต์ก็สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครองได้ค่ะ วันเวลาผ่านไปนานกว่า 13 ปีประเทศไทยก็กลับมาเป็นเจ้าภาพการประกวดอีกครั้งและครั้งนี้ชนันพรรจจันทร์ก็พาชุดไทยประยุกต์คว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาให้ประเทศไทยได้เป็นครั้งที่ 3 ถึงแม้ว่าแอบมีเสียงติติงมาว่าที่ได้รางวัลชนะเลิศก็เพราะประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ จนกระทั่งในปี 2008 ที่เริ่มมาถึงยุคแห่งการปรับเปลี่ยนชุดประจำชาติที่สวมใส่ในการประกวดเวทีขาอ่อนระดับโลกในปีนี้กวินตราโพธิจักรได้สวมชุดไทยประยุกต์ที่ดัดแปลงมาจากนักมวยไทยที่ดูสวยงามแปลกตาและบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้โดดเด่นมากๆจนทำให้ชุดนี้ได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมค่ะ ปีต่อมาชุติมาดุรงเดชก็พาชุดไทยประยุกต์หญิงงามท้องถิ่นสุวรรณภูมิคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ ปี 2010 ฝนทิพย์วัชราตระกูล ที่สวมชุดไทยประยุกต์สยามไอยรา ที่ดัดแปลงมาจากชุดเครื่องทรงของช้าง สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยคว้ารางวัลชนะเลิศมานอนกอดแบบไร้ข้อกังขาจากแฟนนางงามทั่วโลกค่ะ ปี 2011 ชัญยศรสาครจันทร์กับชุดไทยประยุกต์เหมราชนารี ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหมราช สัตว์ในวรรณคดีไทย ก็สามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 มาครองได้ค่ะ แต่ชุดนี้ก็โดนเสียงต่อว่าต่อขานจากแฟนคลับนางงามในบ้านเราว่า ชุดดูโป๊มากเกินไป และดูเป็นแฟนซีมากกว่าชุดไทยประยุกต์ และ 2 ปีที่ผ่านมานี้ชุดประจำชาติของเราเรียกได้ว่าดู drop ลงอย่างเห็นได้ชัดแถมแฟนๆก็ยังไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ จนกระทั่งมาถึงปี 2015 ความหวังในการคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมก็กลับมาอีกครั้ง กับชุดไทยประยุกต์ Shadow Play of Siam ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแสดงหนังใหญ่มหรสพของไทยที่สวมใส่โดยแอลลี่พิมพ์บงกชจันแก้ว งานนี้แฟนคลับเวทีขาอ่อนอย่าลืมตามลุ้นตามเชียร์น้องแอลลี่กันด้วยนะคะ
สวยกันทุกชุดเลย
อืม ใช่เรียกว่าสวยแล้วก็งดงามทุกชุดเลยพี่พุธ
ถ้าให้เตาะเลือกใส่ในชุดหนึ่งเอาอันไหน
โอ้โห ชุดไหนดีอ่ะ
พี่ว่าอันที่เป็นมวยไทยเหมาะกับเตาะมาก
ชุด มวยไทยเหรอคะ <laughs> แต่ถ้าตอนจะไม่ค่อยได้อะพี่พุธ
ใช่ ไหนลองสิ
ได้ไหมคะ
เอาละครับไปพักเถอะเดี๋ยวกลับมานะครับสักครู่กับ True Insider ครับสักครู่เดียวครับ